อะไรกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากไปด้วยกับแฮชแท็กงานเรานะ #CongratsMyEx แล้วก็ #PrimeVideoTH นะครับ ใครที่ไม่มีตัวพรีเมียร์ที่เดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์เพิ่มเติม แล้วก็เดี๋ยวรับชมกันนะครับ Prime Video แล้วทั่วโลกครับวันที่ 16 พฤศจิกายนนั่น
3 2 1มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เริ่มเลยวันนี้กับเป็นเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ใน Prime เป็นยังไงคะแต่วันนี้บอกตื่นเต้นกันมาก
ทำไมคนอื่นเขานั่งกันตรงนั้นแล้วทำไมเธอมาอยู่ตรงนี้เลย
ตัวแม่
ตัวแม่เวอร์ยังไงคะคุณเบลล่าคุณไบรท์
เบลล่าแม่โปรเจกต์นี้ค่ะโปรเจกต์นี้โปรเจกต์นี้ยังไง
ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราซุ่มกันมาเนาะเราถ่ายกันมาเกือบปีแล้วค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ทุกคนจะได้ดูแล้วค่ะ เพราะว่าคือตอนที่เราถ่ายอ่ะมันสนุกมากๆเลยค่ะสนุกตั้งแต่บทสนุกตั้งแต่ไวส์การทำงานนักแสดงต่างๆนะคะแล้วก็เป็นความปั่นป่วนด้วยที่อยากให้ทุกคนได้ดูกันค่ะกับ Congrats My Ex
ครับผมพี่ไบร์ทล่ะพี่ไบร์ทล่ะครับพี่ไบร์ทล่ะเรื่องนี้เป็นยังไง
สนุกครับสนุกมากครับจริงๆเป็นเรื่องที่ผมได้ลองทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างมากๆแบบว่าเพราะในเรื่องมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีความสามารถเยอะอะไรเงี้ยก็เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในการถ่ายทำแล้วก็ขอบคุณที่คอยทำให้ผมทำตลอด
อย่าจูบฉันนะ
หวานแล้ว
ขออีกทีนึงขอคนใหม่ขอคนใหม่ขอคนใหม่
เอาใหม่3 2 1
อ๋อ น่ากลัว
แล้วเรื่องนี้ยังไง
จริงๆเขาคู่กันสองคนนะ
หรอ
นี่อันนี้อะไรนะ
ไม่ใช่ชาย
เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นซีรีส์วายยูริ ยูริผม
สารในเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
นะเดี๋ยวคนไม่ดูค่ะ
อ่ะเล่าเรื่องราวนิดนึงว่าเป็นยังไงพี่ไบร์ทหรือพี่เบลก็ได้
ก็ เรารับบทเป็นลิสานะคะ ก็เป็นนักจัดงานแต่งงานค่ะที่บังเอิญจะต้องมาจัดงานแต่งงานให้กับแฟนเก่าค่ะโดยที่มันก็จะมีอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่างในนั้นใช่ไหมคะรวมถึงแบบระหว่างที่จัดงานเนี่ยมันก็เกิดปัญหา เราก็เลยดึงแฟนเก่าอีกคนนึงของเรา มาช่วยงานของเราค่ะก็จะเป็นแบบการจัดงานแต่งงานแบบอินเดีย ซึ่งทางเราก็ไม่เคยจัดมาก่อนอะไรต่างๆ ซึ่งงานอินเดียมันก็จะมีความยากมี detail มันก็เลยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเยอะมากระหว่าง รวมถึงเราที่ยัง move on ไม่ได้เขายัง move on ไม่ได้
ส่วนฉัน
ยังไงล่ะ
หมูไปกินอาหารค่ะ
ไม่เข้าฉากเลยเหรอไม่เข้าฉากเลยเหรอ
โอ้ย
อร่อย
เข้าฉากเนี้ยคือว่า 20% 80% เนี่ยคือหาคอนเทนต์ใน
ในกอง
ในกอง
ไปก่อน
ทำงานเราสังคมอยู่แล้ว
แม่กับบทแฟนเก่าเป็นยังไงฮะเรื่อง บทบาทเป็นยังไงฮะ
ก็จริงๆเล่นเป็นอย่างที่บอกเป็นแฟนเก่าเขาแล้วก็จริงๆตอนที่ ไม่รู้ spoil ไปนะหมายถึงว่าตอนที่เหมือน จบกันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เราก็จะมีความงอนๆมีความแบบอะไรเขาแต่เราก็มาช่วยแหละอะไรเงี้ยแต่ที่เหลืออยากให้
แสดงว่าเราก็ยังไม่ move on เหมือนกันหรือเปล่า
อยากให้ไปดู
เดี๋ยว spoil เนาะ
น่ารักนะคือนางอ่ะมีความแบบเล่น comedy
นั่น
แต่ feel เราก็ดูแบบว่ามันก็ได้ comedy ของเขาแต่มันก็ยังมีความ keep character ความเท่หรืออะไร
ความคิด
ในหัวของเขาเขาคิดอะไรแบบนั้นมันเป็นรสชาติที่มันน่าดู
ดูแล้วเหรอเรา
เขาบอกสิ่งที่ง่ายที่สุดของไบร์ทคือการเต้น
เต้น
ง่ายเหรอครับ
เขาบอก
นี่
เมื่อกี้เขาส่งคำถามมาว่า
ขั้นแรกอันนี้คือพูดถึงขั้นแรกให้ใบเฟิร์นบอกให้ใบเฟิร์นการเต้นของเขา
อธิบายการเต้นของไบร์ทหน่อย
จริงๆอ่ะเราอ่ะเห็นกันมาตั้งแต่ซ้อมแล้ว เราอ่ะเป็นห่วงน้องในระดับหนึ่งในตอนซ้อมเราก็คอยมองมันตลอดว่าไบร์ทไหวไหมแต่ว่าบางทีก็พูดบ้างไม่พูดบ้างบางทีก็ไหวไหมพวกไหวไหมไหวไหมวัยรุ่นก็ช่วยน้องแต่พอเราได้ซ้อมเต้นกันไปแล้วปรากฏว่าผิดคาด
ยังไงเต้นดีมาก
หนักกว่าที่คิดอีก หนักสุด
หนักสุด
ก็คนละก็ซ้อมเต้นอ่ะเขานัดมาซ้อมเต้นตอนประมาณ 11 โมงเสร็จตอนประมาณคือเวลาจะบอกเป๊ะเลยว่า 11 โมงเสร็จประมาณ 4 โมงเย็นตั้งแต่ 11 โมงเย็น 4 โมงเย็น กินข้าวไว้พักกินข้าวเมื่อไหร่พี่
อยากพักตลอด
พักกินข้าวกี่โมงผมไปเข้าห้องน้ำได้ไหมเคยเห็นเด็กที่แบบอยากเรียนแบบไม่ชอบเรียนเลขไหมก็จะหาเรื่องออกไปห้องน้ำไปเตล็ดเจ็ดเตะไปเดินทัดแถของเขา
แต่ในกองเขาบอกว่า
ไปชาร์จแบต
แต่ว่าในกองเขาบอกว่าเฟิร์นนี่ก็คือทำหน้าที่เป็นโค้ช acting ให้กับทุกคนแล้วก็การเต้นด้วยเลย
เรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ 1.1 ดีกว่าผู้ช่วยผู้กำกับ 1.1 ก็คือแบบว่าสรรหาก็คือแบบว่าเอ้ยอันนี้ไม่ได้นะนี่น้อย อันนี้เบาไป ขอเล่นระดับ 8.2 คือต้องบอกด้วยว่าความเข้มข้นหรือความชัดของการเล่นเนี่ย 8.2 นะ พี่ไม่เอา 9 นะไบร์ทพี่เอาแค่ 8.2 น้องจะค่อยๆเรียนรู้ใช่
ด้วยความเป็นรุ่นพี่แล้วเรื่องสุดท้ายเราจะอำลาวงการแล้วด้วย
ใครพูดแบบนั้น มันเหมือนอยู่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้เขาหันเหไปทางว่าอะไรที่เกี่ยวกับว่าเป็นโหไลฟ์ entertain แบบใหม่
ขายของให้หน่อย
เอาเบจ๋า
ยังไม่ไปจ้า
เบลล่าเบลล่าเบลล่า
เอาเบจ๋าการร่วมงานกับฝั่งบอลิวูดเป็นไงบ้างจ๊ะ
โอ้เป็นอะไรที่ใหม่ๆ มากเลยเนาะก็ดีค่ะเขา professional มากแล้วก็เหมือนโดยเฉพาะไอ้พวกฉากเต้นแล้วก็การ acting เนี่ยก็คือจะมีทีมบอลิวูดมากำกับให้พวกเราหมดเลยเพลงเพลิงอะไรต่างๆ ฉะนั้นก็คือมันได้กลิ่นอายความเป็นอินเดียแบบเต็มๆ แน่ๆ
แล้วมาเฮียกับแอนนาเขาก็น่ารักด้วยคือตอนแรกเราก็เกรงๆว่าเราจะแบบเขาจะคุยกับเราไหมเขาจะรู้เขาไม่รู้จักเราว่าเราเป็นใครอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปเงี้ยแต่ปิงปองอ่ะจะเป็นคนเหมือนพูดสัมพันธวไมตรีจริง ๆ ที่ทำให้แบบชาวอินเดียกับเนี่ยชาวไทยอ่ะได้แบบทำงานด้วยกันใช่
เราทำหน้าที่ทูตในกองด้วยเหรอ
พูดภาษาอังกฤษด้วย
พูดภาษาอังกฤษสื่อสารกันเลย
ยกตัวอย่างได้ไหม
อาทิเช่นอาทิเช่น
Hi, you hungry? I have this so very sweet. เอาแฮมเบอร์เกอร์ไปจากนี้เลยให้เขาเลย คือพูดไม่รู้เรื่อง แต่ว่าใจมันอยากจะพูดพูดไปก่อนและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่นิสัยแต่เป็นสันดานของเรามันโตในวงไพ่ท้ายซอย คนนั้นเขาก็จอยกันอยู่แล้วแหละแต่เราอยากให้จอยกันมากขึ้นก็เลยดึงคนนั้นมา
วันนี้มา
แล้วก็
บับบับบับ
enjoy สนุกสนาน
อ่ะสุดท้ายพี่บายฝากนิดหนึ่งแล้วกัน
ครับ
กับอันนี้ผลงานเรื่องแรกของพวกเราที่คู่เจอกันด้วย
ได้ครับผม Congrats My Ex นะครับลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่าครับผมก็อย่างที่บอกว่าเรานักแสดงทุกคนแบบตอนที่เราทำเราตั้งใจกันมากๆทีมงานทุกคนนะครับเบื้องหลังทุกคนเราตั้งใจมากๆที่สำคัญบทสนุกมากวายในกองดีมากพวกผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องจะต้องสนุกไม่แพ้กับที่พวกเรารู้สึกแน่นอนยังไงฝากด้วยครับผม 16 พฤศจิกายนนี้ครับ Prime Video ครับ
เย้
โทษนะคะนักข่าวคนนี้เย่ค่ะแต่ตอนถามแล้วไม่ฟังคำตอบค่ะ
ตั้งแต่เราเรื่อง
หยุด ทางงานยิ้มมองกล้อง เคลื่อนไหวได้ เกิดนะคะก็คือทางงานบีมาว่าไบร์ทจะโชว์ step เต้น
ด้วยค่ะ
ยังไง ยังไงล่ะ
อะไรเต้นอะไร
เออได้เลย
เต้นอะไร
เดี๋ยวไปดูในนั้นนะ ใน Prime Video
ตัดออก